อุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่ากล้อง spy นะครับ เป็นรูปแบบของแว่นตานะครับ ใช้สวมเข้าไปเหมือนแว่นตากันแดดทั่วๆไปนะครับ มีขนาดเล็กนะครับ จุดประสงค์ที่ซื้อมาเพื่อที่จะมาใส่เวลาขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับถ่ายสภาพการจราจรนะครับ เวลาขี่มาทำงานหรือเวลาไปเที่ยวนะครับ ถ่ายภาพวิวอะไรต่างๆ ตามถนนทางที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวนะครับ เราจะดูว่าข้างในมีอะไรนะครับนะครับในกล่องนะครับเนี่ย เป็น ซองเป็นกล่องใส่มาอย่างดีนะครับ ภายในก็จะเป็น ตัวแว่นนะครับ นะฮะแล้วก็ ภายในกล่องก็จะมีสาย ชาร์จนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จให้มาให้นะครับ แล้วก็มีคู่มือ กระดาษแผ่นเล็กๆนะครับ อยู่ข้างในนะครับ เราจะมาดูนะครับว่า รูปลักษณ์ภายนอกเป็นยังไงนะครับ เหมือนแว่นตาทั่วๆไปนะครับ แต่ขามันค่อนข้างที่จะ แปลกกว่าขาแว่นทั่วๆไปสักนิดนึงเพราะว่า มันเป็นที่บรรจุวงจรอยู่ภายในนะครับ นะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็น แบตเตอรี่นะครับ นะฮะแบตเตอรี่อยู่ด้านนี้นะครับ อยู่ฝั่งขวานะครับ ตามคู่มือบอกว่าเป็น แบตเตอรี่แบบ โพลิเมอร์นะครับ เราจะมาดูว่ามันใช้งานกันยังไงนะครับ มี ปุ่มมีอะไรมั่งนะครับ อันนี้รู USB นะครับสำหรับชาร์จแล้วก็เป็นรู Data สำหรับ เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์นะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับใส่ micro SD นะครับ ใส่ได้ถึง 32 นะครับ 32 กิกนะครับ ปุ่มใช้งานทั้งหมดจะมีอยู่แค่ 2 ปุ่มนะครับนะฮะมีแค่นี้นะครับ 2 ปุ่มนะครับ นะฮะ เจ้าแว่นตัวนี้นะครับ ทำงานได้ 4 อย่างเลยทีเดียวนะเป็นอย่างนี้นะครับ 1 บันทึกวิดีโอได้นะครับ บันทึกภาพเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็บันทึกภาพนิ่ง แล้วก็บันทึกเสียง แล้วก็ ถ้าเสียบกับคอมนะครับ มันก็สามารถเป็น กล้องเว็บแคมได้เลยนะครับสำหรับคุยกันแบบเห็นหน้าผ่านโดยผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ เล็กจิ๋วแต่ประสิทธิภาพฟังก์ชันนี้เยอะนะครับ ใช้ได้นะครับ กันแดดได้ด้วยนะครับ เป็นแว่นกันแดดนะครับ เวลาเราใส่ micro SD หันด้านนี้ออกมานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับของกล้องตัวนี้นะครับ ก็กดลงไปนะครับ นะฮะ ก็ปุ่ม power คือตรงนี้นะครับ ปุ่ม power ตรงนี้นะครับ กดค้างไว้ประมาณ 3-4 วินะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ไฟแดงก็จะติดนะครับ นี่คืออยู่สถานะที่พร้อมที่จะบันทึกนะครับ ถ้าเรา กด ปุ่ม power อีกทีหนึ่งปุ๊บ จะเป็นการบันทึกวิดีโอนะครับ ไฟสีแดงจะกระพริบนะครับ ถ้ากดอีกทีหนึ่งก็ stop นะครับ หยุดการบันทึกนะครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นโหมด อื่นใช่ไหมครับ ก็กดปุ่มตัวนี้ครับ ปุ๊บ จะขึ้นสีน้ำเงินนี้เป็นการบันทึกภาพนิ่งนะครับ ก็กดปุ่ม power ทีหนึ่งปุ๊บ ก็จะเป็นการบันทึกภาพนิ่งหนึ่งภาพนะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนโหมดไป ที่บันทึกเสียงก็จะเป็นสีชมพูนะครับ ก็คือเป็นการทำงานของ สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ เป็นสีชมพูนะครับ กดปุ่ม power นะครับ พอบันทึกเสียงแล้วนะครับ กดอีกทีก็หยุดการบันทึกนะครับ นะครับ สำหรับ ไฟสีแดงกับสีน้ำเงินจะกระพริบ 7 วินาทีนะครับ เป็นการเตือนว่า memory จะเต็มนะครับ แล้วถ้าแบต จะหมดนี่ ไฟสีน้ำเงิน กับสีแดงจะกระพริบประมาณ 5 วินาทีนะครับ บอกให้เรารู้ว่าแบตจะหมดแล้วนะครับ นี่เรามาดู ประสิทธิภาพที่ได้จากกล้องตัวนี้นะครับ ว่าบันทึกวิดีโอมา จะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าที่ผมซื้อตัวนี้มาเน้นไปที่บันทึกวิดีโอนะครับ ข้อดีของกล้องแบบแว่นก็คือ เวลาเราสวมหมวกกันน็อกใส่เข้าไปแล้วนี่ฝนตก มันก็จะไม่เปียกนะครับ ไม่ทำความเสียหายกับกล้องนะครับ และอีกอย่างเวลาเราจะคุยจะพูดจะบรรยาย เวลาเราไปเที่ยวนี่ก็ พูดได้เลยนะครับ มันก็จะเข้าไปในกล้องนะครับ เข้าไป เสียงที่เราพูดจะได้ยินด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นกล้องที่ใช้อยู่กับหมวก ภายนอกนะครับ เวลาเราพูด เราต้องการบรรยายเข้าไป มันก็จะไม่ เข้าไปนะครับ เพราะว่ากล้องมันอยู่ภายนอกนะครับ มันก็จะมีแต่เสียงลมนะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่าง ที่ผมซื้อมาระหว่างกล้องภายนอกกับเจ้าแว่นตัวนี้นะครับ เวลาไปเที่ยวไกลๆเราจะบันทึกภาพวิวสองข้างทางได้นะครับ เรามาดูประสิทธิภาพที่ได้จากกล้องตัวนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ กล้องตัวนี้ ระดับอยู่ที่ 720 คูณ 480 เองนะครับ ยังไม่ถึงระดับ HD นะครับ การตั้งเวลา นะครับเรามาดูกันว่า กล้องตัวนี้มันตั้งเวลายังไงนะครับ กล้องตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ โดยผ่านพอร์ต USB นะครับโดยไม่ต้องถอด memory card ออกมาได้เลยนะครับ เสียบกับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับเรามาดูกันว่าการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์มันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นเวลา ก่อน ที่จะตั้งนะครับเป็นเวลาก่อนที่จะตั้งนะครับเป็นเวลาที่มาจากโรงงานเลยนะครับ หลังจากที่เราเสียบ micro SD card เข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ เราก็ไปที่ไดรฟ์ที่เก็บ ไฟล์นะครับข้างในนี้คือโครงสร้างนะครับ โครงสร้างทั้งหมดของ กล้องนะครับ กล้องตัวนี้นะครับโครงสร้างไฟล์จะมี ไฟล์ text นะครับนี่นะครับ นั่นก็จะเป็นโฟลเดอร์วิดีโอ โฟลเดอร์ photo นะครับ โฟลเดอร์เก็บไฟล์ต่างๆนะครับ เราไปที่ ไฟล์ที่ชื่อว่า time นะครับ เป็นที่เก็บเวลาแล้วก็วันที่ต่างๆนะครับ เราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนคศต่างๆ ข้างหน้านี่คือคศ เดือนวันนะครับข้างหลังนี่คือเวลานะครับ เราเปลี่ยนให้ตรงกับเวลาที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เลยครับนะฮะ เราเปลี่ยนให้ตรงกับเวลาที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เลยนะครับ นะฮะ แล้วก็ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับให้ตรงกับเวลาจริงที่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ข้างหลังนี้เป็น00เลยครับนะฮะ นะครับแล้วก็ save ไปเลยครับ นะครับ save ไปเลยนะครับ นะฮะ save ไปเลยนะครับ save ไปเลยนะครับ save ไปเลยแล้วเสร็จแล้วก็ เอาไปใช้งานได้ตามปกตินะครับเอาไปเสียบเข้าไปในตัวกล้องได้ตามปกตินะครับ เวลาเราบันทึกเวลาก็จะเดิน ตามนะครับมันก็จะเดินตามเวลาจริงณเวลานั้นนะครับแล้วก็นี่คือ พอเรา ตั้งเวลาในคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วนะครับมันก็จะเดินไปตามนี้นะครับ เวลาก็ตรงนะครับ เดินเวลาตามปกติตามปัจจุบันนะครับ ถ้าอยากจะปิดนะครับ กดปุ่ม power ค้างไว้นะครับปุ๊บแล้วก็ปล่อยนะครับไฟก็จะดับนี่เป็นการ ปิดเครื่องนะครับปิดการใช้งานนะครับ